สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะ มาพบกับเราอีกแล้วนะ เหมือนเดิมนี้นะคะ
วัน
เราจะพาไปเที่ยวกันที่สะพานมอญอำเภอสังขบุรี
อำ
จังหวัดกาญจนบุรีกันนะ เรามาด้วยรถสาธารณะนะทุกคนเป็นการเดินทางที่นานมากสำหรับเราก็ได้ความสุขของการมาเที่ยวที่นี่นะคะ
และ แต่
ทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปดูวิดีโอเรากันเลย
ถ้า
เรามาขึ้นรถที่บขสหมอชิตสองนะคะเดินไปที่อาคารดีนะคะ
เดิน
จะอยู่ช่อง ดี หก รถจะเป็นมินิบัสนะทุกคนกว้างมาก นั่งสบายนะคะ ราคาตั๋วอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ บอกพี่เขาว่าลงบขสกาญจนบุรีนั่งรถไปบขสกาญจนบุรีประมาณสามชั่วโมงนะคะ
นั่ง
แล้วเราก็จะไปต่อรถตู้อีกทีหนึ่งพอถึงบขสการนะคะ
พอ
เราก็เดินออกมานะ จะอยู่ข้างๆกับบขสนะคะสังเกตป้ายสีแดงๆนะคะ
สั่ง
แล้วเราก็เดินมาที่ตรงนี้ได้เลยจะนั่งรถอีกต่อหนึ่งนะคะ
เรา
เพื่อไปสังขบุรีตั๋วและบอกพี่เขานะคะว่าไปสังขบุรีในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะออกเที่ยงยี่สิบนะคะ
ซื้อ รถ
ถ้ามีเวลาแนะนำว่าให้กินข้าวไปก่อนนะถ้าใครเมารถอะแนะนำว่ากินยาเมารถด้วยนะคะขึ้นรถตู้ใช้เวลาประมาณ
แต่ เรา
สามถึงสี่ ชั่วโมงนะทุกคนภาพคือไม่ไหวค่ะ
สภาพ
เราไปกันแค่สองวันหนึ่งคืนเองนะทุกคน
แต่
ถ้าจะให้ดีแนะนำว่าไปสามวันสองคืนจะดีกว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ
ส่วน
เราเลยได้ไปแค่สองวันหนึ่งคืน อันนี้เราได้นั่งรถตู้แถวหน้านะ เลยไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่
นั่งชมบรรยากาศข้างทางก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ ถึงแม้ว่ามันจะเมื่อยตูดหน่อยก็ตาม
รวมๆการเดินทางตั้งแต่บ้านนะคะ เราใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงเลย พอถึงสังขบุรีนะคะ รถเขาก็จะจอดอยู่ตรงวินมอเตอร์ไซค์ใครพักใกล้สะพานมอญก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
ใคร
ประมาณยี่สิบส่วนเราพักไกลจากสะพานมอญเยอะมากก็เลยไม่แนะนำจากที่พักเราไปสะพานมอญก็คนละห้าสิบบาทตอนเย็นเราเลยเดินมาสะพานมอญกันก่อนนะคะดูบรรยากาศช่วงเย็นว่าจะมีอะไรบ้างสำหรับเราแนะนำว่าให้มาเดินถนนคนเดินดีกว่า
บาท นะ ตอน มา สำ
เพราะว่าตรงสะพานมอญช่วงเย็นไม่ค่อยมีอะไรนะก็นอนพักเพื่อว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะมาตรงสะพานมอญใหม่ตรงนี้น้องๆก็จะยืนรอให้เราถ่ายรูปได้นะคะ
หรือไม่ ตรง
ถ่ายกับน้องได้เลยละห้าบาทสิบบาทน้องก็รับนะคะ
คน
เราถ่ายกับน้องสองคนนี้นะคะ น้องน่ารักมากโพสท่าได้หมด
คือ
สั่ง action ได้หมดเลยเราถ่ายรูปกับน้องๆเสร็จนะคะ
พอ
เราก็ไปถนนคนเดินกันเราไม่ได้เก็บวิดีโอมาฝากเลยค่ะ
แต่
แต่ว่าให้แนะนำว่าลองหมูจุ่มหน่อยก็ได้นะ ไม้ละบาทสองบาทเองเช้ามาเราก็มาทำบุญนะคะ
พอ
เราอยากได้มงกุฎดอกไม้นะคะ
คะ
ก็เลยเดินมาซื้อกับน้อง มงกุฎดอกไม้คนขายเยอะมาก แต่ว่าเราอะอยากได้สีขาวก็เลยเดินมาซื้อกับน้องนะปะแป้งด้วยก็สิบบาทนะคะที่เราใส่อยู่นะคะ
รวม ชุด
รวมกับค่าของใส่บาตรเป็นร้อยหนึ่งนะเช่าจากที่พักนะคะทุกคนว่าของที่เราซื้อมาไม่มีดอกไม้ใส่บาตรนะ
เป็นชุด แต่
เราก็เลยซื้อเพิ่ม ราคาก็แค่สิบบาทเหมือนกันนะคะ เลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาแบบไหนไม้ที่เขาใช้นะคะก็คือดอกพุดแล้วก็ดอกชบานะเมื่อวานเราบอกกับน้องนะคะ
ดอก เมื่อ
ว่าจะมาถ่ายรูปด้วยก็เลยมาอีกรอบหนึ่งจะไม่ค่อย
น้อง
enjoy เท่าไหร่เพราะว่าตื่นเช้าเกิน แต่น้องคุยเก่งมากนะ น้องคุยสนุกนั่งคุยกับน้องไปประมาณสิบนาทีแนะนำมาถ่ายรูปกับน้องๆ
เลย